สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำโคมไฟตั้งพื้นนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกให้เราหาพื้นที่ที่จะตั้งโคมไฟก่อนเลยนะคะ เราก็จะเอามุมเดิมเลยนะที่เราชอบสอนหลายๆคลิป มุมนั่งเล่นหลังบ้านนะคะ กดเมนู กด prop กดมาที่โหมดอันนี้ค่ะ และเลือกอันแรกเลย ให้เราเนี่ยกดติ๊กถูกตามที่เราวงให้ดูนะคะ แบบนี้ เพื่อที่เดินชนเนี่ยมันจะได้ไม่ล้มนะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดให้มันแบนนะคะ แบนแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่าแบนเป็นกระดาษนะ หมายถึงว่าให้มันนูนแค่นิดเดียวพอ อ่า นูน นูนประมาณนี้นะ อ่า นิดเดียวก็ได้ ให้มันประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่า แบบนี้ดีกว่า แล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลมเล็กๆนะคะทุกคน เราจะใช้ทั้งหมดสามชิ้นนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัว เอ้ย เราจะใช้ทั้งหมดสี่ สี่ชิ้น ชิ้นแรกก็จะเป็นกลมๆแบนๆ ชิ้นที่สองก็จะยาวขึ้นมา ชิ้นที่สามก็จะแบบ ชิ้นที่สามกับสี่ก็จะต่อกันนะคะทุกคน ให้เป็นตัวกับโคมไฟนะ เปลี่ยนให้เป็นสีแบบว่าสีอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการนะ เราจะเอาเป็นสีที่ให้ตัว ให้ตัวเองเนี่ยมันจะแบบ เอ้ย ให้มองแล้วแบบว่ามันจะสะท้อนแสงกับ กับบนท้องฟ้าก็แล้วกัน ให้มันสะท้อนกับเพดานที่สะท้อนกลับมานะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ตัวฐานของ ฐานของโคมไฟตั้งพื้นแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้อันเดิมเลย ก็คือตัวอันเดิมนี่แหละอันที่เราสร้างมานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอวางก่อนว่าจะวางไว้ตรงไหน แล้วเราก็กดอันเดิมเลยค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กถูกเหมือนเดิมเลยนะที่เราเคยสอนไว้ คราวนี้เนี่ยเราจะทำให้เป็นไม้ผอมๆนะคะทุกคน ให้เป็นไม้ผอมๆนะ โอเค ผอมประมาณนี้ ประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ปรับให้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำให้มันสั้นๆก่อน ให้ติดกับตัวฐานเนี่ย พอติดกับตัวฐานแล้วจะสูงกว่าตัวเราขึ้นมานิดนึงนะ หรือใครจะทำเท่าตัวของตัวเราก็ได้ แต่ว่าเราจะทำสูงกว่าตัวเองนิดนึง แล้วเราก็เปลี่ยนสีตามใจชอบเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาไม้ไปตั้งไว้กับฐานนะคะทุกคน ต่อมาชิ้นที่สามเราก็จะเอาไม้ที่เราทำไว้อันที่สองเนี่ยที่มันยาวๆนะ Copy มาแล้วก็ทำให้มันสั้นแค่นี้นะ แล้วก็ไปติดไว้กับยอดของชิ้นที่สองเลยก็คือให้มันติดกันมานะคะ เหมือนทำเสาธงนะคะทุกคน อันนี้ก็คือชิ้นที่สามแล้วนะคะ ชิ้นที่สี่นะคะ เราก็ยังจะใช้ของเดิมเลยก็คือเอาอันที่สามมา Copy แล้วก็ให้มันเป็นมุมแนวเฉียงลงมานะ อ่ะเดี๋ยวเราติดให้มันเฉียงๆลงมาก่อน แล้วก็ทำการติดไปเลยให้มันเนียนๆ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้ง เอาเป็นว่าทำจนกว่าเราคิดว่ามันจะได้แล้วนะคะ ถ้าเราทำสี่อย่างนี้เสร็จ ต่อมาเราก็จะทำตัวตัวหลอดไฟเลยนะคะทุกคน ยังเหลืออีกสองชิ้นนะ ก็คือตัวหลอดไฟแล้วก็ตัวติดหลอดไฟนะคะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยต้องขออภัยนิดนึงก็คือเราเผลอทำไฟก่อนที่ตั้งหลอดไฟนะ ที่จริงต้องทำตัวติดหลอดไฟก่อนแล้วค่อยไปกดหลอดไฟ ให้เรากดมาที่ Garden แล้วก็เลือกอันนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นไฟนะคะ กด Color หนึ่ง ก็คือเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาว มันจะสว่างนะ หรือใครจะแบบทำให้เป็นไฟสีเหลืองก็ได้นะ แต่ว่าไฟสีขาวเนี่ยจะสว่าง สว่างในที่ว่าสว่างจ้า แต่ถ้าสว่างสีเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นแบบสว่างแบบว่าโรแมนติกนะ แบบว่าสว่างแบบกำลังจะนอนอะไรเงี้ย แล้วเราก็คว่ำมันนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอตัดภาพไปอีกนะคะทุกคน ต่อมาก็กดมาที่โหมดอันที่ห้าเหมือนเดิมนะคะ และก็ให้เราเลือกเป็น เออ อันไหนอะ ใช่นี้ไหม ไม่น่าใช่นะ แป๊บนึง เราขออภัยด้วยนะ เราในคลิปนี้เราหาไม่เจอ อ๋อ อันนี้นะคะทุกคนกดเข้าไปอันนี้เลย และให้เราเนี่ยนำขึ้นไปติดไว้กับตัวที่เราทำหลอดไฟนะ คือไม่รู้ว่าจะเรียกอะไร เราก็ต้องแบบคิดอยู่อ่ะ มันจะเรียกว่าเป็นก้านไม้หรอหรืออะไร อ่ะ ติดไว้เลยนะคะทุกคน ติดไว้กับอันนั้นก่อน เอ้ย ติดไว้กับตัวไม้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาไฟเนี่ย เอาไฟลงมาอีกทีหนึ่ง ค่อยเอาไฟลงมาติดกับตัวฐานมันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็เอาตัวไฟมาติดกับฐานนะคะ ติดจนกว่ามันจะแบบได้ทรงได้รูปให้เข้าสวยเลยนะคะ เอ้ย ให้เข้าที่เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ หลอดไฟตั้งพื้นก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด ห้า เอ้ย ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นนะคะทุกคน ก็คือจะใช้ของน้อยแต่ว่าจะค่อนข้างนานนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย